ปิดท้ายวันนี้ด้วยนวัตกรรมสร้างสุขว่าก็ด้วยเรื่องของการใช้แสงซินโครตรอนเนี่ยนะคะ วิเคราะห์คุณค่าโภชนาการ ข้าวดอยเห็นบอกว่าลงลึกถึงระดับโมเลกุลเลยติดตามพร้อมกันค่ะ
ค่ะ
ข้าวดอยข้าวที่ปลูกตามชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนพื้นที่สูงของไทยที่คณะนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงคัดเลือกข้าวดอย ยี่สิบ สายพันธุ์เพื่อศึกษาวิจัยด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนในการจำแนกจัดกลุ่มและค้นหาสายพันธุ์ที่เป็นซุปเปอร์ฟู้ดโดยสามารถจำแนกและจัดกลุ่มข้าวดอยด้วยองค์ประกอบทางชีวเคมีและโครงสร้างโมเลกุลที่เป็นองค์ประกอบของข้าวได้อย่างรวดเร็ว
ข้าวดอยนะคะก็คือคำที่เรียกสั้นๆของพันธุ์ข้าวพื้นเมืองหรือข้าวที่ปลูกบนดอยหรือข้าวท้องถิ่นนี่แหละค่ะที่ปลูกโดยกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนะคะโดยเฉพาะทางเหนือของไทยเรานะคะพื้นที่ปลูกเนี่ยจะเป็นทั้งพื้นที่ลาดชันพื้นที่เป็นรูปแบบขั้นบันไดหรือเป็นกระทงนาที่เราเห็นสวยๆอยู่ในหุบเขาหรือภูเขานะคะเราก็จะศึกษาคัดเลือกพันธุ์ข้าวนะคะที่มาปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่แล้วก็อีกอย่างคือ ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเราจึงต้องหาพันธุ์ข้าวที่มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศนะคะให้มีผลผลิตที่เพียงพออยู่
การใช้แสงซินโครตรอนในการวัดตัวอย่างข้าวนั้นสามารถวัดได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้สารเคมีสกัดสารสำคัญออกจากเมล็ดข้าวจึงเป็นการช่วยลดความผิดพลาดจากการเตรียมตัวอย่างและยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดกลุ่มข้าวให้มีความถูกต้องชัดเจนและรวดเร็วยิ่งขึ้นซึ่งเดิมการจัดกลุ่มข้าวอาศัยคุณลักษณะทางกายภาพเป็นหลักจากการวิเคราะห์ด้วยแสงซินโครตรอนยังพบว่าข้าวดอยอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ต่างๆมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและมีไฟโตนิวเทรียนส์ที่จำเป็นต่อร่างกาย
จากการศึกษาเนี่ยเราพบว่า มีจาก ยี่สิบ สายพันธุ์ที่เราศึกษาเบื้องต้นนะครับ มีอยู่ สอง สายพันธุ์เนี่ยก็คือจานูเนเนกับ จาคูเนเน ซึ่งมีลักษณะสีที่เป็นสีสีแดงเข้มจนถึงสีดำ สองสายพันธุ์เนี่ยจะมีสารที่เป็นในกลุ่มฟลาโวนอยด์ค่อนข้างเยอะเทียบกับสายพันธุ์อื่น ซึ่งสารตัวนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ถ้าเรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วย ลดความเสี่ยงในการ การเป็นมะเร็งได้
จากการศึกษายังพบว่ามีข้าวดอยอีกหลายร้อยสายพันธุ์ที่ยังอยู่ในระหว่างการวิจัยผลที่ได้จะนำไปสู่ฐานข้อมูลความหลากหลายของพันธุกรรมข้าวดอยที่ปลูกบนพื้นที่สูงของไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการคัดเลือกสายพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับการส่งเสริมให้แก่ผู้บริโภคและเป็นอาหารที่เรียกว่าซุปเปอร์ฟู้ดต่อไปในอนาคต และเป็นการขยายโอกาสในเชิงพาณิชย์ให้แก่ชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์สร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืน